ครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ พบพ้อกับช่องผู้ใหญ่น้อยมาช่วงเช้าครับ ช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาครับ มาต่อนกครับ อยู่ต้นนี้ครับ ต้นนี้นะครับ นกต่อตัวใหม่ครับ เจ้าแสนชัยครับ เป็นนกเสียงน้อยครับ เอามาแล้วผมใส่แล้ว ผมก็ย่างกลับคืนนะครับ ย่างกลับคืนไปเอารถครับ ย่างกลับคืนมาเอากล้อง จอดรถไว้นี่ครับ ย่างกลับคืนมาเอาขาตั้งกล้องครับ บ่รู้ไว้แล้วเข้าตอนใดพี่น้อง ตอนนั้นนกก็มาเข้ามาเถียงกันอยู่ครับ บ่รู้ไว้แล้วเข้าตอนใด โอ้ย เสียใจครับพี่น้อง เสียใจหลายครับ ที่แล้วหยุมตายคอลอครับ เอาลงมาก็เลยปลดใบตาวใบหยังแซมใหม่ๆ นี่ก็ปลดออกจากตุ้มนก เพิ่นเรียกนกถิ่มเบิดครับ ออกมาแล้วก็ นี่ครับพี่น้อง แล้วหยุมตายคอลอครับ แต่ว่าแล้วบ่ถืกครับ โอ้ ซ้ำผมพาหมอมานี่ครับ หยุมเข้าคอนี่พอดีครับพี่น้อง นี่แล้ว ดวงบ่ดีครับพี่น้อง หัวก็เอามาใหม่ซ้ำ หัวก็ออกมื้อนี้เป็นมื้อแรกครับ โอ้ นี่ครับ เบิดเลยครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง บ่โดนครับ ยามมาเอาขาตั้งกล้องออกมาก็บ่ฮู้ว่านี่บาดมันเซาขัน ว่ามันนกถืกบ่ว่าซั่น ผมก็เลยฟ้าวไปเบิ่งครับ มานี่ออกไปหยัง หมอก็บ่ทันได้นี่ดอกครับ ทีแรกตายดอก บัดเห็นหน้าเจ้าของเอาลงมาแล้ว เอาน้ำให้กินแล้ว ว่ามันนี่แล้วก็ไปจ้อยครับ เบิดแนวเว้าพี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดก็มาไกลบ้านซ้ำแหมครับมื้อนี้ มาไกลบ้านพร้อมก็เลย โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ เอาครับ พะเนียดสองหน้า หัวก็เที่ยนี่แหละครับ แล้วก็บ่ถืกครับพี่น้อง แล้วก็บ่ถืก จักสิว่าจั่งใด นกต่อผมก็หยุมถืกนกต่อผมนะครับ ตายพี่น้อง ก็สิเอาเพิ่นเมือบ้านนำพุ้นล่ะครับ <coughs> เพิ่นเมือบ้านนำแล้วก็สิไปหยังให้เพิ่นอยู่พุ้นล่ะเนาะ เอา นะครับ ม้างอันนี้ออกเบิด เลือดเต็มเพนียดครับ ม้างไม้ ถิ่มไว้พุ้นละ ไม้อันใบตงใบตาว ล้างเพนียดล้างหยังแล้วก็สิพาเพิ่นเมือครับบาดนี้ ครับ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง หานกต่อตัวใหม่ครับ สวัสดีครับ